Damn, won't you get a hub paradise? Something more than a store with a pair of Nikes that we probably can't afford cause the wearing price. So
เอาไงเข้าป่ะ ฮะ เข้าหรือออก แล้วแต่ถ้าออกก็ได้ กลัวรถเลอะ <laughs> โคตรติดอ่ะ โอ้โห เต็มอ่ะ เต็มครับผม ทั้งเส้นนะฮะ ปู่เจ้า เจอพี่ไปดีไหมเนี่ย ออกดีกว่าครับผม เต็มเลยครับ ผมเลือกที่จะไม่เข้าแล้วกันนะฮะ เปียกพอแล้วครับผม เดี๋ยวรถเลอะด้วย ขี้เกียจล้างครับ ไม่ใช่อะไร <laughs> ขอบคุณครับ
Twice.
Let's all go to sleep, just a dream a day where your clouds ain't gray and you're miles away.
Uh.